สำหรับเรื่องสีของ TimBurton อ่ะก็มีความเอกลักษณ์มากๆๆๆเหมือนกันคือถ้าเกิดว่าภาพจำมาหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยภาพเขามันจะมีความหม่นหม่นสีแบบว่าไม่สดใสอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ความจริงแล้วเขาก็มีวิธีการใช้สีของเขาเหมือนกันก็อย่างเช่นแบบเขาอาจจะคลุมธีมด้วยความแบบสีหม่นๆขาวดำใช่ไหมแต่เขาก็จะมีสีบางสีที่แบบพอปขึ้นมา
อืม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  อืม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  อืมอืม อืมอืม อืมอืม
เพื่อให้แบบ accent ตัวละครขึ้นมา
อืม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 คือเหมือนบางครั้งเขาจะใช้แบบการตัดกันของสีไปเลยคืออ่ะมันจะมีก้อนตัวละครที่มืดมนอยู่เนี่ยแหละแต่ว่าตัว
อะไรอย่างเงี้ย
background อาจจะเป็นสีสันสดใสพาสเทลหรืออาจจะเป็นสีสดๆไปเลย
ก็อย่างที่ชัดเจนเลยอ่ะก็จะเป็นฉากในเรื่อง Edward Scissorhands
อืม
ที่แบบเขาจะเห็นเป็นแบบเป็นฉากชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยสีที่มันดูปกติปกติมากๆอ่ะ
อ่า อ่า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 
แต่พอมีเอ็ดเวิร์ดอ่ะเดินเข้าไปอ่ะเฮ้ยคนคนนี้คือแปลกแยกกับ
อืม มากๆเออแบบมันเห็นแล้วมันแบบคือมันจะเห็นเลยว่าตัวฉากตัวเนี้ยเขาตั้งใจออกแบบมาให้มันดูเป็นปกติของอเมริกันมากๆบ้านแบบมันทรงเนี้ยเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอะไปย้อมให้ตัวบ้านอะมันสีสดขึ้นด้วยนะมีความแบบ
พื้นที่ที่เหลือทั้งหมด อืมอืม
พาสเทลมากขึ้นน่ารักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมีตัวแบบ
พาสเทล
Edward Scissorhands เดินเข้าไปปุ๊บอะ
เออ แบบดำๆเข้าไปก็แบบ
คือโคตรแปลกแยกแบบสุดๆ
<laughs> เหมือน มาจากคนละโลก
เออเหมือนมาจากคนละโลกไปเลยอารมณ์ประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นมีในอีกหลายเรื่องเนาะอย่าง Wednesday อันนี้ก็ชัดเจนมาก
อืม อืมอืม
จะเห็นเลยว่าขนาดในโรงเรียน Outcast อยู่แล้วอะ Wednesday เข้าไปอะเพื่อนทุกคนใส่เสื้อสีน้ำเงินม่วงม่วงใช่ปะที่เป็นลายทางชุดนักเรียนอะ Wednesday เข้าไปเป็นสี
ขาวดำเพราะว่ากลัวกลัวสีสันอ่า
เทาดำเออ แพ้สีเป็นโรคแพ้สีอย่างเงี้ยมันให้เห็นเลยว่าแบบเมื่อเปรียบเทียบกับคนรอบตัวมันก็ยังต่างออกมาอยู่ดี
อืม แต่เราก็ชอบ scheme สีที่เขาอะชอบใช้แบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วอย่างในเรื่อง
อืม
Corpse Bride ที่เขาใช้เป็นสีแบบออกแบบฟ้าฟ้าทึมๆหรืออย่าง Alice in Wonderland ก็คือย้อมหม่นทั้งเรื่อง
อืม เออย้อนไปเลยคือสดจริงแต่มีความหม่น
อย่าง ไม่คิดเลยว่าอลิสจะเป็น mood นั้นได้อะ
อืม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 